ผู้ประสบภัยเนี่ยเราก็เห็นนะไปผัดข้าวไปโน่นไปนี่ก็มีคนแซวอะไรนะ เผาพริกเผาเกลือ <laughs> ไม่ใช่เขาคั่วพริกเขาจะทำน้ำพริกเนาะก็มีคนคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์เมื่อวานที่แม่หมูไลฟ์ไปเนี่ยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังมีคอมเมนต์หนึ่งไม่ทราบว่า น่าจะมีคนเห็นบ้าง แม่หมูไม่ลบเลยแม่หมูห้อยติ่งไว้อย่างนั้นแหละให้คนอื่นได้ดูได้ชมด้วย ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง ก็น่าจะเป็นคนที่คอมเมนต์เนี่ยก็น่าจะเป็นสมาชิกของกลุ่มเชื่อมเขานี่แหละนะมาคอมเมนต์ในไลฟ์ของแม่หมูนะ ลองไปดูนะของเมื่อวานเนี่ย เขาไลฟ์เขาคอมเมนต์มาอย่างนี้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง น้องเป็นอวตาร น้องเป็นอวตาร มีองค์จริงอยู่ มีองค์จริงอยู่เวลาสอนธรรมองค์จริงก็จะมา อ๋อก็ที่เมื่อวานไงเมื่อวานที่เราคุยกันว่าเราแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเด็กเทพเนี่ยอายุแค่8 ขวบทำไมดูตอนหลังมา ดูมันเด็กมันหน้าแก่นะ เด็กหน้าแก่ในร่างเด็ก เฉพาะบุคลิกท่าทางการวิ่งเล่นซุกซนเนี่ยก็คือเด็กแหละแต่พอถอดเอาแต่หัวมาเนี่ยเด็กทำไมแก่จังอะเรามองเห็นเขาไงแก่แล้วเวลาเขานั่งข้างพ่อเขาเอ้ยพ่อเขากลายเป็นดูหน้าเด็กกว่าอีกด้วยความที่พ่อก็ผิวขาวอะเนาะดูหน้าเด็กกว่าแล้วลูกอะแก่กว่าพ่ออีกอะ สิ่งส่วนประกอบในการที่ทำให้แก่รู้ไหม สาวกเดี๋ยวแม่หมูจะบอกให้ทรงผมนี่แหละ ทรงผม ผมน้องมันอยากโศกแล้วทำไมปล่อยให้มันฟูมันหนาๆยาวๆล่ะ แล้วมีหางเต่าเรื่อยๆอีกเนี่ยมันก็เลยดูหน้าแก่ไง ถ้าลองตัดสั้นเหมือนน้องใบบุญนะตัดสั้นเหมือนเด็กนักเรียนทั่วๆไปเนี่ยน้องก็จะดูเด็กกันแหละน้องก็จะดูเด็กเพียงแต่ว่าองค์ประกอบเนี่ยมันทำให้ดูแก่ไง เราก็ วิพากษ์วิจารณ์เป็นลักษณะนี้ว่าน้องน่ะดูแก่ น้องเดือดดูหน้าเหมือนผู้ใหญ่มีอายุเนาะอายุขนาด8 ขวบเองเราก็วิจารณ์กันในไลฟ์เราเมื่อวานนี้เนาะถูกไหมล่ะก็มีคอมเมนต์นี่แหละคอมเมนต์นี่ก็โผล่ขึ้นมาเลย มาอธิบายบอกเราอีกที มาบอกเราอีกทีเขาบอกว่าน้องน่ะเป็นอวตาร น้องเป็นอวตารค่ะทุกคน มีองค์จริงอยู่เขาเชื่อของเขาอย่างนั้นและเวลาสอนธรรมเนี่ยองค์จริงก็จะมาประทับร่างเหมือนที่แม่เขาบอกเนี่ยองค์ลงองค์ลงนั่นแหละนะ ถ้าเทพไม่มาถ้าเทพไม่ลงอ่ะถ้าเทพไม่ลงเนี่ยไอ้นี่คนที่คอมเมนต์นะเขาไปอ่านได้นะแม่หมูไม่ได้จับมามั่วๆนะเนี่ย คนที่เป็นติ่งของเชื่อมนี่แหละเขามาคอมเมนต์ในใต้ไลฟ์ของแม่หมูเนี่ย แม่หมูยังห้อยไปอยู่เลยเข้าไปอ่านเลยทุกคนถ้าเทพไม่มาก็เป็นเด็กก็เป็นเด็กๆถ้าเทพไม่ลงเนี่ยองค์เทพไม่ลงเนี่ยก็เป็นเด็กนะ หางเต่าตัดไม่ขาด คุณติงเนี่ยเขาบอกว่าหางเต่าของน้องเนี่ยตัดไม่ขาด เราก็เลยอยากจะส่งหาคุณติ่งคนนี้เนาะที่บอกว่าหางเต่าตัดไม่ขาดเนี่ย เอ้ยกรรไกรไงก็ใช้กรรไกรสิ กรรไกรคมๆน่ะทำไมจะตัดไม่ขาด ไม่งั้นร้านตัดผมเขาไม่ได้ตังค์หรอกเธอผมมันยาวเร็วจะตายถูกไหม กรรไกรไงกรรไกรคมๆน่ะกรรไกรตัดน่ะ ใช้กรรไกรตัด น้องเขาบอกว่าหางเต่าติ่งคนนี้เขาบอกว่าหางเต่าน้องก็ตัดไม่ขาดคือศักดิ์สิทธิ์มากมีฤทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะที่บอกว่าตัดไม่ขาดใช้อะไรตัดเราก็ต้องตั้งคำถามไปหาเขาเนาะ ที่บอกว่าตัดไม่ขาดน่ะคุณใช้อะไรตัด ถูกไหมก็เหมือนพวกเล่นคาถาอาคมนั่นแหละเรานึกออกไหมที่บอกว่าฟันแทงไม่เข้าอ่ะเวลาไปพิสูจน์ทีไรก็เหมือนจะทำเหมือนเล่นกลเนี่ย เอามีดทู่ๆเอาอะไรมาทู่ๆมาถูอ่ะ แล้วก็บอกว่าโอ้เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอมอยู่ในปากเนี่ยทำให้แบบฟันแทงไม่เข้าอะไรลักษณะเนี่ยอันนี้เรายกตัวอย่างนะเรายกตัวอย่าง เพราะว่าติ่งคนนี้เขาอวย องค์อวตารเทพของเขาเนี่ยบอกว่าหางเต่าเนี่ยตัดไม่ขาด เขาบอกอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนนอกที่มองเข้าไปเนี่ย เราเป็นคนนอกที่มองเข้าไปว่าเขาก็คือเด็กธรรมดาคนหนึ่งแล้วเราก็ตัดผมบ่อยๆไงลูกหลานเราก็ตัดสั้นกัน ที่ตัดไม่ขาดเนี่ยเพราะกรรไกรไม่คมไหม กรรไกรคมๆเนี่ยตัดขาดชึบเดียวเลยนะ ถ้ากรรไกรมันทู่หรือใช้วัสดุอื่นตัดเนี่ยมันก็ไม่ขาดแหละ อย่างนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์ไปตลอดเลยใช้มีดตัดใช้มีดตัดมีดทู่ๆเนี่ยก็ไม่ขาดถ้ากรรไกรชึบเดียวเนี่ยขาดเลย อันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะถ้าคุณจะเชื่อก็เชื่อไปไงแต่ถ้าบอกว่าตัดไม่ขาดนี่เราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อ ใช่แต่ <laughs> เขาบอกไงไปอ่านดูไม่หมูไม่ได้แบบเมคเอาเนี่ยไปอ่านดูเขาคอมเมนต์มาอย่างนี้เลยเขาบอกว่าหางเต่าน้องนี่ตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาดเราก็เลยบอกกรรไกรไงกรรไกรคมๆนะกรรไกรคมๆเนี่ยแม้จะกรรไกรทู่ๆกรรไกรด้วยไม่หมูกรรไกรตัดกระดาษเนี่ยกรรไกรตัดกระดาษที่เราตัดกระดาษกันเนี่ยบางครั้งตัดผมก็ขาดเลยถูกไหมล่ะแต่ถ้าอยากจะให้ขาดเนี่ยตัดชุบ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 กรรไกรคมๆแป๊บเดียว ถ้าบอกตัดไม่ขาดในร้านตัดผมนี่เขาไม่ได้สตังค์หรอก ผมคนเรานี่ยาวเร็วจะตายถูกไหมล่ะ นอกจากว่าคุณจะตัดแต่ท่อนบนเนี่ยตัดแต่ท่อนบนเล็มให้มันสวยๆแล้วเหลือหางเต่าไว้เนี่ยจงใจ เก็บหางเต่าไว้เนี่ย ก็บอกมาตรงๆไม่ต้องมาโฆษณาชวนเชื่อว่าหางเต่าตัดไม่ขาด ใช่ไหมคือคุณเชื่อก็เชื่อไปแต่เราไม่เชื่อไง นี่มันทะเลาะกันตรงนี้แหละ ใช่ไหมล่ะ เขาจะพยายามแบบจะพยายามอธิบายในคอมเมนต์นี่แหละอยากให้เราเชื่อ อยากให้เราเชื่อ ก็คุณเชื่อก็เชื่อไปไงเราอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้คือเราไม่เชื่อเพราะเราไม่เชื่อเนี่ยแล้วเราถึงได้มาคุยในไลฟ์ ว่ามันอวตารเนี่ยมันไม่มีในพุทธเถรวาท อวตารไม่มี เทพก็ยิ่งไม่มีเลย อยากเป็นทั้งเทพอยากเป็นทั้งอวตาร แล้วมาบอกว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วมันได้ยังไงอ่ะ มันย้อนแย้งมากเลยอ่ะ มันย้อนแย้ง ใช่ไหมมันย้อนอะไรอยากขนาดเนี้ยใช่ไหมล่ะ ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดนี่ในคอมเมนต์นะยังไม่จบนะคุณคนนี้เนี่ยเขาคอมเมนต์มายาวเลย เราอ่านดูเรารู้เลยว่าเป็นติ่งเชื่อมจิตเพราะเชื่อเสียสนิทใจ เราก็เลยกระซิบไปแบบกระซิบดังๆบอกเขาเนาะโอ้ถ้าจะเชื่ออะไรขนาดเนี้ย กินข้าวเยอะๆกินข้าวเยอะๆค่ะแล้วคุณจะฉลาดขึ้น นะคะคุณจะฉลาดขึ้นเลยรบกวนกินข้าวเยอะๆเขาบอกว่าล่าสุดค่ะ คุณคนนี้นะล่าสุดค่ะน้องแนะนำให้หาอาชีพแก่ผู้ประสบภัยอันนี้เขาบอกนะให้หาอาชีพแก่ผู้ประสบภัย ไม่ให้เป็นของคือน้องบอกว่าไม่ให้เป็นของเดี๋ยวนะ อันนี้ ไม่ได้ถามติ่งนะไม่ได้ถามติ่งนะ เราถามข้ามไปถึงเทพเลย เดี๋ยวนะถามเทพเลยเนี่ยถามเทพเลยเทพคนที่เป็นแนะนำให้ผู้ประสบภัยหาอาชีพเนี่ย เข้าใจคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินไหมเทพ เทพเอ้ย เทพงูเหลือม เข้าใจคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินไหมเด็กน้อย สถานการณ์ฉุกเฉิน ผู้ประสบภัยต้องการความช่วยเหลือแบบเฉพาะหน้าก่อนน่ะเข้าใจหรือเปล่า คือเขาไม่เหลืออะไรแล้ว มันไปแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ย จะมาบอก ให้หาอาชีพไม่ให้เป็นของหรอกต้องหางานทำต้องหาอาชีพ ต้องไปเปิด <laughs> ต้องไปทำความเข้าใจกับภัยพิบัติแล้วก็สถานการณ์ฉุกเฉิน เอ๊ะคนพวกนี้เขาเข้าใจยากเนาะเรื่องบางเรื่องมันน่าเข้าใจง่ายๆแต่ทำไมเข้าใจยากจังเลยอ่ะ ผู้ประสบภัยตอนนี้เขาต้องการอะไร ต้องการความช่วยเหลือเฉพาะหน้า ต้องการความช่วยเหลือเฉพาะหน้า แหกตาดูสิเขาไปตั้งโรงทานน่ะ เขาไปตั้งโรงทานเขาไปทำโรงครัวไม่ว่าจะเป็นอีจันไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิอะไรนะไม่ว่าจะเป็นของต้นอ้อบ้างล่ะ ของ อะไรอีกล่ะไม่หมูกล่าวไป ตอนแรกอ่ะนึกลืมไปละ เขาทำกับข้าวกันทีเขาทำข้าวกล่องกันทีทีละ2,000 กล่อง 3,000 กล่องเพื่อนำไปแจก แต่ละคนนี่คือจิตอาสา จิตอาสา ไม่มีใครจ้างใครเลยเขาเป็นจิตอาสาไป แล้วจะมาบอกว่าให้หาอาชีพหาอาชีพก็หาได้อยู่แล้ว เองจะมาบอกเรื่องอาชีพทำไมเองต้องไปทำความเข้าใจกับคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ความช่วยเหลือเฉพาะหน้า โอ้ยละติ่งก็อวยจนแบบ อวยบอกว่าโอ้ยเนี่ย น้องแนะนำให้หาอาชีพน้องไม่ให้เป็นของหรอกโอ้เวลาน้องพูดน้องเป็นผู้ใหญ่มากเขาปลื้มที่แบบอาจารย์เขาพูดออกมาอย่างเงี้ย ไปอ่านดูเลยทุกคน ไปอ่านดูเลยคอมเมนต์นี่ยังอยู่เลยเนี่ยแม่หมูเก็บไว้ให้อยู่เนี่ยของเมื่อวานนะของเมื่อวานเนี่ย แม่หมูก็เลยอยากจะเอามาอธิบาย อยากคือบางครั้งเนี่ยการที่กินข้าวน้อย กินแต่อย่างอื่นน่ะกินแต่ไปแย่งวัวแย่งควายกินเนี่ยมันก็ไม่ฉลาดนะ มันก็ไม่ฉลาดมันก็ทำให้คิดว่าสิ่งที่ องค์อวตารของคุณเนี่ยพูดอะไรออกมาเนี่ยโอ้โหมันถูกมันใช่ฉันเป็นสาวกฉันต้องเชื่อฉันจะไปขัดคำของอาจารย์ฉันไม่ได้ฉันจะไปขวางไม่ได้ฉันจะเป็น no อย่างเดียวไม่ได้ฉันต้อง yes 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 มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่คุณต้องมีเหตุผล แม้กระทั่งเราคุยกันในไลฟ์เนี่ยเราก็มีเหตุผลถูกไหมทุกคน ขนาดอวตารมาคุยกับแม่หมูจะเป็นเพื่อนกัน เนี่ยที่เข้ามาเม้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจแม่หมูอธิบายไปใน อธิบายไปในไอ้นั่นน่ะ อธิบายไปเป็นแบบ ตอบคอมเมนต์เนี่ยเข้าไปอ่านดูนะแม่หมูตอบคอมเมนต์เข้าไปด้วยแหละ ห้อยติ่งไว้เลยจะให้รู้จะให้เขาแบบ ฉลาดหน่อยเว้ย ถ้าเป็นเทพถ้าเป็นองค์อวตารเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เทพปากเหม็นไหม นอนทั้งคืนไงนอนคืนนึงแล้วตื่นเช้าขึ้นมาอ้าปากแล้วปากอ่ะขี้ฟันอ่ะเทพมีขี้ฟันไหม เหม็นไหมถ้าเหม็นนี่คือคน แล้วตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย กินข้าวไหมหิวไหมตอนเช้าเนี่ยถ้าหิวถ้ากินข้าวคือคน แล้วกินข้าวเสร็จปวดขี้ไหมปวดขี้ขี้ไหมเยี่ยวไหมก็คือคนไม่ใช่เทพไม่ใช่อวตาร ไม่ใช่เทพไม่ใช่อวตารคืออยากจะให้เขาเข้าใจไงอยากให้เขาเข้าใจ ทำไมเขาไปเชื่ออะไรขนาดนั้นคือความเชื่อมันเชื่อได้แหละแต่เชื่อซะจนงมงายเนี่ยเราก็อยากจะติบ้างเนาะ เราอยากจะติอยากจะให้สติเขาไงอยากจะให้สติเขาอะ แล้วมาบอกว่าน้องแนะนำให้หาอาชีพแก่ผู้ประสบภัย ไม่ให้เป็นของ น้องพูดน้องเป็นผู้ใหญ่มากเขาอธิบายแบบนี้เขาไม่ได้ใส่ซาวหรอก <laughs> แต่ด้วยข้อความที่เขาพิมพ์มาเขาน่าจะพูดลักษณะนี้แหละ <laughs> เขาไม่ได้ใส่ซาวมา นะแม่หมูทวนอีกครั้งนะเผื่อน้อง เผื่อน้องฝนเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้น้องฝนเนี่ย ติ่งเชื่อมน่ะคอมเมนต์เข้ามาในใต้ไลฟ์ของแม่หมูนะเมื่อวานเนี้ย น้องเป็นอวตารมีองค์จริงอยู่เวลาสอนทำองค์จริงก็จะมา ถ้าเทพไม่มา น้องก็จะเป็นเด็กๆหางเต่าตัดไม่ขาด เขาบอกอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดนะน้องแนะนำให้ผู้ประสบภัยเนี่ยเขาคงจะหมายถึงผู้ประสบภัยนี่แหละให้หาอาชีพ ไม่ให้เป็นของ เราก็เลยจะอธิบายเนาะอธิบาย ฟังมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ อธิบายว่า หางเต่าตัดไม่ขาดเนี่ย รู้จักตันไกไหมตันไกคมๆน่ะชึบเดียวขาดชึบเดียวขาด แล้วก็พวกโฆษณาชวนเชื่อน่ะว่ามีเวทมนต์อย่างโน้นอย่างนี้ฟันแทงไม่เข้าเนี่ยส่วนมากเล่นกล ส่วนมากเล่นกล แล้วแบบแล้วองค์เทพของติ่งเนี่ยเชื่อไหมเวลาเขาไปตัดผมเนี่ย เรายังเคยเห็นคลิปเขาเลยเวลาเขาลงเนี่ยเวลาไปตัดผมมีคลิปหนึ่งอ่ะจะให้ช่างตัดแต่ไอ้ส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยแล้วเก็บหางเต่าถ้าลองช่างตัดชึบสิทำไมมันจะไม่เข้า ตันไกร้านเสริมสวยอ่ะตันไกร้านตัดผมเนี่ยคมจะตาย ถูกไหม คมจะตาย <laughs> เขาก็เชื่อของเขา เขาก็เชื่อของเขาเชื่อไปแล้วก็รบกวนกินข้าวด้วยมันจะได้ฉลาดขึ้นกินข้าวกินปลา นะคะจะได้ฉลาดจะได้ฉลาด เนาะ แล้วบอกว่าให้หาอาชีพ ขัดใจไม่หมูเลยบอกให้หาอาชีพเนี่ย ทุกคนมีอาชีพนะที่เขาประสบภัยเนี่ยเขามีอาชีพกันทั้งนั้นแหละ ภัยพิบัตินี่มันมาได้ทันตั้งตัวไหมล่ะ มันมาไม่ทันตั้งตัว ข้าวของเนี่ยเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยเสียหายหมด เสียหายหมด ดังนั้นคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปศึกษาคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วพอเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินผู้คนเหล่านั้นกลายเป็นผู้ประสบภัยเขาต้องการอะไรต้องการความช่วยเหลือแบบเฉพาะหน้าเบื้องต้น แม่ขึ้นเลยนะแม่หมูขึ้นเลยเนี่ยบอกให้ไปหาอาชีพ แล้วติ่งก็อวยจังเลยโอ้ยองค์เทพอวตารเนี่ยตอบได้ดีมากตอบเป็นผู้ใหญ่ เห็นไหมเราต้องบอกเขาต้องเตือนเขาให้เขาฉลาดขึ้นไง ฉลาดขึ้นไม่งั้นจะโดนแบบจะโดนครอบงำ จะโดนครอบงำไปหมด ถูกไหมล่ะ จะโดนครอบงำไปหมดเลยอย่างเงี้ยเนี่ย คือ เรื่องอาชีพเนี่ยมันต้อง ให้ความเดือดร้อนเฉพาะหน้านี้ผ่านพ้นไปก่อน เนาะ ให้ผ่านพ้นไปก่อนเนี่ยไอ้ความเสียหายต่างๆนี่ให้มันผ่อนคลายก่อน ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนี่แหละไม่ว่าจะเป็น มีคนหนึ่งที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ย โอ้อุปกรณ์การทำมาหากินของเขาเนี่ยแล้วมีราคามากๆเลยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่ไปกับน้ำหมดเลย ถ้าเผื่อไปตามเจอเนี่ยมันก็ไม่ได้กลับมาในสภาพเก่าแล้วไงมันก็กลายเป็นซากไปแล้วอ่ะก็ใช้การไม่ได้ ดังนั้นเขาจะต้องเริ่มต้นจากการที่ต้องมีทุนเพื่อมาซื้อ วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอาชีพก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นต้องช่วยเหลือในเบื้องต้น ช่วยเหลือในเบื้องต้น เขาขาดแคลนอะไรก็คือช่วยในเบื้องต้นเข้าใจไหมหางเต่าเอ้ย เราสาวกนี่ก็รอแต่จะสาธุอย่างเดียวเลยไม่แบบไม่ดูเหตุดูผลไง ไม่ดูเหตุดูผลจะรอแต่สาธุอย่างเดียวเนี่ยมันอะไรมันไม่ได้นะทุกคน มันไม่ได้ ก็ต้องขอให้พิจารณาเนาะอะไรเสียเนี่ย ไม่ นอกจากพิจารณาข้อธรรมแล้วเนี่ย พิจารณาชีวิตความเป็นจริง ชีวิตสถานการณ์พิจารณาสถานการณ์ตรงหน้า ด้วย ถูกไหม ต้องมองต้องเปิดโลกหน่อยเหอะ กลุ่มนี้เนี่ยดูแล้วไม่ค่อยจะเปิดโลกเลยอ่ะ ไม่ค่อยจะเปิดโลกเลยอ่ะ พิจารณาเนาะต้องพิจารณานะคะสาวกเทพของพวกคุณเนี่ยพูดแบบ เทพของพวกคุณเนี่ยใช้คำว่าอะไรดี เขาพูดถูกไหม พูดถูกต้องไหม พูดตรงกับความเป็นจริงไหม หรือไม่ อ้าวตั้งคำถามไปเผื่อเขาจะตอบเผื่อเขาจะตอบรอคอมเมนต์รอคอมเมนต์ตั้งคำถามไปเผื่อเขาจะตอบเขาจะมีคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์แม่หมูบ่อยแหละมาอธิบายอยากจะให้เราเข้าใจไง แต่บางอย่างที่เราก็ยอมรับฟังเขานะคนเรามีเหตุผลในมุมของแต่ละคนเนาะ บางอย่างเนี่ยเราก็รับฟังเขาอันไหนที่มันแบบเวอร์วังอลังการหลุดโลกหลุดจักรวาลไปเนี่ยเราก็ต้องแบบ ท้วงติงเขาแล้วดึงสติให้เขากลับมา มีเหตุผลหน่อยเฮ้ยเอาเหตุผลคุยกัน ใช่ไหม เอ้ยเว้ย เทพพูดอะไรเนี่ยสาวกก็ออด้วยตลอดนี่มันไม่ใช่นะ เขาพูดอะไรไม่ตรงพูดอะไรไม่ถูกเนี่ยเราท้วงเขาได้ เราท้วงเขาได้ไม่ใช่จะไปแบบอยู่เป็นอะไรอย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลในการอยู่เนาะในสังคมเนี่ย ถูกไหมล่ะ เอายังมีคอมเมนต์ต่ออีกคนเดิมนี่แหละเต้าเดิมนี่แหละ เขาบอกอย่างนี้นะทุกคนนะเขาบอกอย่างนี้เขาน่าจะเตือนแม่หมูนี่แหละ ล่วงเกินปรามาสเทพเขาบอกล่วงเกินปรามาสเทพฟ้าดินเลยลงโทษ ล่วงเกินปรามาสเทพฟ้าดินเลยลงโทษ อยากรอดเขาเตือนมาอยากรอดก็หยุดปรามาส น้องโดนไล่ที่อันนี้เขาพิมพ์มานะกรณีไหนไม่รู้เนี่ยน้องโดนไล่ที่อ๋อไล่ที่อันนั้นหรือเปล่าอ่ะไล่ที่ที่จะจัดงานเชื่อมจิตที่กรุงเทพ CDC หรือเปล่า น่าจะประเด็นนี้ไหม อันนี้แม่หมูก็ไม่ทราบนะแต่เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ยน้องโดนไล่ที่ ยังโดนปรามาสหนักฟ้าดินไม่ทนเขาบอก โอ้ฉันก็เหนื่อยกับเธอจริงๆนะเนี่ยติ่งคนนี้เนี่ย โอ้ยถ้าจะมีความคิดเห็นแบบนี้นะมีความคิดเห็นแบบนี้คุณคนนี้นี่น่าเป็นห่วงเนาะ คุณคนนี้เนี่ยคุณคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะนี้เนี่ย เป็นห่วงคุณจริงๆอ่ะน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากๆเลย เอาย้ำอีกทีหนึ่งนะคุณที่คอมเมนต์ <laughs> กินข้าวเยอะๆกินข้าวเยอะๆภัยธรรมชาติภัยพิบัติเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเทพของพวกคุณเนี่ย มันเกี่ยวอะไรอ่ะ คนเขาปรามาสทั้งเมืองนี่แหละ แต่ภัยธรรมชาติเนี่ยภัยพิบัติเนี่ย หรือว่าเป็นฝีมือ จะบอกว่าเป็นฝีมือองค์อวตารเหรอ หรือยังไงเนี่ยเอาอ่านอีกทีนึงช่วยกันตีความหน่อยทุกคน ล่วงเกินปรามาสเทพฟ้าดินเลยลงโทษอยากรอดก็หยุดปรามาสน้องโดนไล่ที่และยังโดนปรามาสหนักฟ้าดินไม่ทนเขาบอกอย่างเงี้ย <laughs> โคตรตลกเลยอ่ะ ตลกเลยอ่ะ เราก็ตอบเข้าไปแหละ ตอบเข้าไปตอบไปแบบให้แง่คิดนะ แต่ถ้าคอมเมนต์มาในลักษณะที่แบบยกเหตุผลมาเนี่ยแม่หมูก็ฟังเหตุผลนะแม่หมูไม่ใช่คนที่แบบจะฉอดได้ทุกเรื่องนะ อันไหนมีเหตุผลมาเราก็แลกเปลี่ยนกันคุยกันแต่อันไหนไม่มีเหตุผลหลุดโลกหลุดจักรวาลเดี๋ยวเราก็อยากให้สติเขาอ่ะ เราอยากให้สติเขาอ่ะเนาะ ถ้าคุณติ่งคนนี้จะคอมเมนต์มาลักษณะนี้เราก็อยากจะให้ความรู้เขาเนาะ เราในฐานะคุณครูคนหนึ่ง <laughs> ก็อยากจะให้ความรู้เขานะให้ความรู้ติ่งคนนี้แหละติ่งเชื่อมเนี่ยเพื่อประเทืองปัญญาเพื่อประเทืองปัญญาเนาะเอาน่ะฟังนะคะความเชื่อของชาวพุทธนิกายเถรวาทเนี่ยจะไม่เชื่อว่าการอวตารมีจริงการอวตารมีจริงเพราะจิตนั้นมีดวงเดียว เพียงแต่เกิดและดับตลอดเวลาเทพเทวดามารพรหมพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์ไม่มีใครสามารถแบ่งภาคอวตารได้ หูตาสว่างขึ้นหรือยังติ่งเอ้ย ยังเชื่ออยู่เหรอเทพหางเต่าหางเต่าตัดไม่ขาดเนี่ย โอ้เสกอะไรได้ทุกอย่าง เกิดภัยพิบัติบอกให้ไปหาอาชีพก่อนและสาวกก็สาธุเชื่อ ภูมิใจภูมิใจที่ติ่งที่เทพแบบให้ความคิดเห็นอย่างเงี้ยให้ความคิดเห็นเป็นผู้ใหญ่มากชื่นชมดีใจ แล้ว วันนี้เนี่ยก็เขาก็มีไลฟ์ของเขาแหละเขาจะมีไลฟ์เมื่อเที่ยงหรือเปล่าตอนเที่ยง เขาจะไลฟ์เตรียมตัวจนถึงวันที่28มั้งที่จะแสงสีทองอ่ะรับแสงสีทองวันที่28เขาจะรับแสงสีทองวันที่28เขาก็จะไลฟ์ของเขาไปเรื่อยๆ นับจากวันนี้จนถึงวันที่28 28ก็วันพุธใช่ไหม วันนี้เขาก็ไลฟ์อีก ไลฟ์อีกวันนี้เนี่ยวันนี้เทพหางเต่าออกไลฟ์นะทุกคนออกไลฟ์นะเอาหน้าแก่ๆออกไลฟ์นะโอ้เด็กหน้าแก่ใช่ไหม แปลกจังเลยอ่ะ หรือว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกเขาบอกว่านั่นไงก็บอกแล้วไงว่าน้องเนี่ย อวตารลงมาเกิด น้องเนี่ย กายสังขารน้องเป็นเด็ก8 ขวบแต่จริงๆแล้วอายุ1,000 กว่าปีแล้วหรือจะเป็นอย่างนั้น ถ้า1,000 กว่าปีเนี่ยคงไม่มานั่งอยู่หน้าจอหรอกเนาะ คงไปถึงไหนถึงไหนแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้น่ะน้องออกมาไลฟ์สอนธรรม เหล่าสาวกเขาออกมาปุ๊บนะออกมาปุ๊บมาถึงก็มานั่งตักมาเชิงไม่เชิงนั่งตักหรอกก็มาแบบมาคลอเคลียร์แม่เขานั่นแหละมาคลอเคลียร์แม่เขาแล้วก็มาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ มาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตามภาษาเด็กๆอะเนาะมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ก็เด็กอะ คือเด็ก <laughs> เขาคือเด็กเขาไม่ใช่เทพอวตาร เขาคือเด็กเราจะมองกี่ครั้งกี่ครั้งตีลังกาดูก็คือเด็ก มาถึงก็คลอเคลียร์มาหยอกเย้ากับแม่เขาก็เพื่อนเล่นในวัยเดียวกันมันไม่มีเนาะนอกจากหมาเชอรี่ แล้วก็หันซ้ายหันขวาก็มีผู้ปกครอง ป๊าป๊ามาม่าอะไรเงี้ยก็มาคลอเคลียร์แม่เขากระโดดคลอเคลียร์กันก็มาเปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนเป็นโน่นเป็นนี่สนุกสนานเนี่ยแล้วก็ทักทายบรรดาคนที่เข้ามาในไลฟ์ นมัสการหลวงตาสวัสดีคนนั้นคนนี้ก็ว่าไปใช่ไหมแต่แม่เขาอ่ะก็ดูนะ ดูมีสายตาชื่นชมลูกเทพเขานะ โอ้ยลูกฉันมาแล้วลูกเทพสายตาตอนแรกตอนที่หลวงตาที่พระ รูปหนึ่งในนั้นแหละ สอนธรรมกันแลกเปลี่ยนสอนธรรม สาวกถามหลวงตาตอบตอนนั้นแม่ก็หน้าอย่างนี้นะ หน้าไม่ค่อยเปรมปรีเท่าไหร่อ่ะแต่พอลูกมาเสร็จก็หน้ายิ้มลูกฉันมาแล้วลูกฉันตอบธรรมะเก่งลูกฉันมาแล้วดีใจจังเลยลูกออกไลฟ์นะลูกเทพเขาอะเนาะลูกเทพของแม่มาแล้วอัจฉริยะมากเลยลูกเทพของแม่เนี่ยโอ๊ยมาถึงก็เปลี่ยนเลยอัจฉริยะมากเลยเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์เป็นด้วยมาถึงก็เปลี่ยนแต่แม่เขาไม่พูดเอฟเฟกต์นะทุกคน มาถึงนะเอ้ยน้องมาถึงก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์แม่ทันที <laughs> มาถึงก็เปลี่ยนเอฟเฟก ไม่รู้แกพูดไม่ชัดหรือลิ้นแกมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้แกพูดไม่ชัดหรือลิ้นแกมีปัญหานะ น้องน้องมาถึงก็เปลี่ยนเอฟเฟกแม่ คือเอฟเฟกนะ ก็อย่าไปล้อเลียนแกแกน่าจะมีปัญหาเรื่องแบบการออกเสียงการบังคับลิ้นน่ะ